อยากจะใช้เบอร์มงคลให้ปังอะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะรู้ไหมว่าบางคนที่ถามผมเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเบอร์มงคลนะครับเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วไม่ได้ผลบ้างใช้เบอร์ยังไงก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงบ้างหรือบางครั้งเนี่ยเปลี่ยนเบอร์กับหลายๆคนมานะครับพยายามเปลี่ยนเองมาก็ยังไม่ปังสักทีเป็นเพราะคุณยังไม่รู้เคล็ดลับ3ข้อนี้นะครับซึ่งเคล็ดลับ3ข้อนี้สำคัญมากที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนหนึ่งที่ใช้เบอร์มงคลแล้วปังข้อแรกเลยนะครับคุณต้องมีเป้าหมายก่อนว่าคุณจะใช้เบอร์มงคลเนี่ยไปเพื่ออะไรการที่เรามีเป้าหมายในชีวิตนะครับจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ตัวเลขอะไรให้เข้าไปเป็นตัวช่วยให้เหมาะสมซึ่งหลายคนนะครับที่ใช้ตัวเลขแล้วยังไม่เห็นผลนะครับก็เป็นเพราะว่าเป้าหมายกับตัวเลขที่คุณใช้ไม่ตรงกันอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยทำงานประจำอยู่แต่คุณไปใช้ตัวเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจแน่นอนว่างานประจำของคุณเนี่ยก็จะไม่เจริญก้าวหน้าอย่างที่คุณต้องการแต่ทางกลับกันถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการใช้ตัวเลขเพื่องานประจำและคุณเนี่ยเลือกตัวเลขอย่างเหมาะสมไปช่วยในเรื่องของงานประจำมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนและข้อที่2นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับการที่เราเนี่ยจะเปิดโอกาสให้กับตัวเลขเบอร์มงคลได้ทำงานอย่างเต็มที่แปลว่าคุณต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะครับการที่คุณเนี่ยไม่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเลยตัวเลขก็ไม่สามารถที่จะส่งผลดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มลงมือทำมากขึ้นนะครับเปิดโอกาสในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำงานการเจรจาทางธุรกิจตัวเลขมงคลนะครับก็จะเปรียบเสมือนตัวช่วยที่จะทำให้การออกไปทำสิ่งต่างๆของคุณง่ายมากขึ้นและข้อ3นะครับอย่าลืมว่าเบอร์มงคลที่คุณใช้เนี่ยในเบอร์โทรศัพท์หนึ่งมีแค่10หลักเท่านั้นถ้าคุณเลือกตัวเลขที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความต้องการของคุณนะครับหรือว่าเป็นตัวเลขที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้เนี่ยมันจะทำให้เบอร์มงคลเนี่ยไม่ได้ส่งผลตรงตามที่คุณต้องการคุณก็ต้องเลือกตัวเลขที่คุณอยากได้มากที่สุดเข้าไปวางอย่างจำกัดนะครับซึ่งสิ่งนั้นเองนะครับมันก็จะทำให้ตัวเลขเหล่านี้นะครับตรงกับความต้องการมากที่สุดตัวเลขไหนที่คุณยังไม่จำเป็นต้องใช้ตัดมันออกไปนะครับเลือกแต่ตัวเลขที่เป็นประโยชน์และสำหรับตัวผมเองนะครับผมก็ได้ทำการ์ดเลขมงคลขึ้นมานะครับรวบรวมตัวเลขนะครับมงคลในแต่ละด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรักการเงินการงานเสน่ห์นะครับรวมถึงสุขภาพทั้งหมดเนี่ยไว้ในการ์ดแต่ละชนิดนะครับซึ่งการ์ดแต่ละชนิดจะเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มสำหรับความจำกัดของเบอร์ของคุณที่มีการวางได้แค่10หลักเท่านั้นลองใช้การ์ดตัวนี้นะครับเอาไปเสริมเติมดูนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถส่งเสริมให้คุณได้ใช้เลขมงคลได้ครบและถ้าใครนะครับที่อยากจะใช้ตัวเลขได้ครบเหมือนผมนะครับอย่าลืมนะครับว่าการ์ดตัวเลขเนี่ยที่ผมได้ออกแบบไว้จะเป็นส่วนหนึ่งให้กับแฟนตัวเลขเบอร์มงคลเนี่ยได้ใช้อย่างจุใจทีเดียวนะครับลอง inbox สอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมีทางแอดมินเนี่ยคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดตัวเลขเพิ่มเติมให้ครับ